นี่นะเห็ดเพิ่งแดง
พุ่นน่ะเห็ดเพิ่งแดงพุ่นน่ะเพิ่นคือมักกินเห็ดเพิ่งแดงเนาะ มีเห็ดน้ำอ้อยน้ำตาลอีก อ่า โอ้โหเป็น
ใช่ใช่
เอาเลือกเอาเลือกเอานะครับโลวันอัวนะครับ
เลือกเลือกก็ได้ค่ะเลือกก็ได้
อ่า บ่ธรรมดามากเลยนะครับ อ่าตัว โอ้ตัวเลี้ยงเห็ด อืมวิดีโอวิดีโอ
ค่ะเพื่อจะได้กิน
อืม
ก็เม็ดเผิงเลยนะเหี่ยว
อืม น่าเหี้ย
ไปดี
ไปใส่ผู้บ่าวไปใส่
โอ้ยไปเลี้ยงลูกน้อย
อ้าวยากอีกเนาะ
ผู้หนึ่งอีกก็ไปนี่
อืม พากันไปได้จังโมงนี่ เชียงยืนหรือบ้านน้อยนี่
บ้านน้อย บ้านน้อย เขาในบ้านน้อย
ไทยเฮา
พิกัดขายอยู่ไอ้ ก่อนถึงโรงเรียนบ้านเชียงยืนวิทยาค่ะ
อืม เขาขายกองอะไรนะปกติ
หมดกันหมดเลยใช่ไหมคะ ค่ะคนละเจ้าค่ะคนละเจ้าละเจ้าห้าเจ้าหกเจ้าอยู่
เอ้ยมา
ได้จ้า
เฮ็ดจังสีเขียวๆนี่
เอาอีกบ่คะ
เฮ็ดไข่บ่
สี่สิบบาท
โอ้สี่สิบบาทหนึง
จ้า
อืม
เอาสีเหลืองกับสีขาวบ่
เอาสีขาวนี่เลย
เอาแต่สีขาวปะคะ
อ้าแดดกำลังออกบาดนี่
อันนี้เป็นสองร้อยห้าสิบจ้า
เอาเอา
เฮ็ดเพิ่งบาบ่คะจากจานสองจานเนี่ย
ไม่เคยกิน
ใส่เฮ็ดเพิ่งหวานอยู่ใส่สะแจง
เฮ็ดเพิ่งหวานอยู่พี่
ต่างกันจังได
มันมันบ่ต่างแค่ชื่อซื่อแต่ว่ารสชาติเหมือนกันค่ะ
รสชาติเหมือนกัน
ป่าของพระราชินีมันเลย
เขียนมาเนี่ย
อืมบ่มีเลย
เสื่องเมียก่อน <laughs> โอ้